Rubie Allinone สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม PUBG Mobile นะครับ อยู่ในแมป Erangel นะครับผม ลงมาตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะไม่มีคนนะครับ โอ้โหยแต่ก่อนเนี่ยที่เนี่ยผมเรียกว่า Geo Go Ball นะ แต่ว่ามันไม่ใช่ เขาเรียกว่าจอร์จโพครับ โอเคไปเดี๋ยวเราเก็บปืนแล้วก็ไปหาคนยิงกันเลยดีกว่าครับ ไป คอนเทนเนอร์ก็เหมือนจะไม่มีคนนะครับ เฮ้ยเบอร์หนึ่งขึ้นรถดิ ไปเราจะไปหา คนฆ่ากัน
Get in the car.
เฮ้ยรถมาครับ จอดนะ อยู่หลังบ้านนี้นะ อ้าวเบอร์หนึ่งเฮ้ยซ้ายมาสองตัวครับ โอเคน็อกหนึ่งครับ ลูดเลยนะ โอเคเดี๋ยวดึงเพื่อนก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้ ผมว่าเขาน่าจะอยู่หลังกำแพงนู่นเลยนะ เฮ้ยมาแล้ว เพื่อนอย่าเพิ่งออกไปเดี๋ยวผมออกไปก่อน เฮ้ย โอ้โห เพื่อนไปแย่หนวดเสือเสือโหดเลยยิงล้มเลยเนี่ย
Help!
โอเคไปกันต่อดีกว่านะครับ บ้านนี้มีไหมเนี่ย
Watch out!
เฮ้ยเพื่อน mark
Watch out!
เหมือนจะ mark ด้านหลังนะครับ ระแวงบ้านหน่อยแล้วกันนะตรงนี้ บ้านไม่มีนะ เฮ้ยด้านหน้าครับ
Marked a location. Marked a location.
โอ้โหเม็ดสุดท้ายเข้าหัวพอดีเลยอ่ะ เฮ้ยด้านหน้าครับข้างล่างนะ อ๋อเพื่อนบอทนี่เองโอ้เอ้ยนึกว่าใคร โอเคเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็รีบขึ้นรถไปหาคนยิงกันต่อดีกว่านะครับ เฮ้ย โอ้เจออีกแล้ว เจอเพื่อนบอทอีกแล้วอ่ะ มากันเป็นตี้เลยนะ คณะทัวร์เพื่อนบอท โอเคไปกันดีกว่าเฮ้ยรถด้านหลังครับ หมดตี้ไปดีครับคนขับรถขับไม่ดีแบบนี้ก็แตกดิ โอ้โหย เพื่อนบอทยังมาไม่จบอีกนะเนี่ยตรงเนี้ย มาเป็นหมู่คณะจริงๆโอ้โหบอกเลยว่าฟูลครับ2ตี้เก็บไป2ตี้อิ่มอะบอกเลยว่าอิ่มอิ่มจัดๆเลย
Someone has been here.
ตรงนี้มีรถนะ เหมือนมีคนผ่านมาเลยเอ้ยเสียงเท้าหลุดครับ เฮ้ย ชั้น3ครับ ลงมาชั้น2แล้ว เฮ้ยนั่นไง โอเคอยู่ในบ้านตัวหนึ่งนะอย่าเพิ่งขึ้นนะเพื่อนปาระเบิดขึ้นไป โอเคน็อกนะ เหมือนมีด้านนอกอีกนะครับ อยู่ไหนกันเนี่ย น็อก2แล้ว โอเค3ตัวแล้วนะ แต่ผมไม่แน่ใจระเบิดเนี่ย ยังขาดเหลือตัวหนึ่งนะ ตะกี้นี้เขาน็อกอยู่นะเราอย่าลงไปเก็บ โง่ๆนะของอ่ะไม่ต้องหิวขนาดนั้นเผื่อมีตัวแอบซ่อนแอบดักยิงเราอยู่นะ โอเค
Get in the car.
เดี๋ยวเราเข้าวงเลยดีกว่านะตัวเดียวขี้เกียจหานะหายากครับ เฮ้ย เสียงเหมือนยิงอยู่ในบ้านครับ บ้าน3ชั้นนี่แน่นอน โอเคอยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวเราเช็คชั้น2ก่อนนะครับ เฮ้ยโหแบตก็จะหมด เฮ้ยนั่นไง โดดลงแล้วครับ โอเคเรียบร้อยนะครับหมดตี้เลยนะ3ตี้บอกแล้ว3ตี้ โอเคครับตรงนี้ยังไงดี เหมือนข้างบนเขายิงแจมกันอยู่นะตรงนี้ โอ้โหโดนไป3นัดไม่ตายใส่เกาะ3ปะเนี่ย เหมือนข้างบนเขาพยายามยิงสู้กันอยู่นะครับ เรามาแจมเขานะ
Enemies ahead! Mark the location.
โอเคเพื่อนมาร์คหลุมขวานะ หลุมที่1นะ
Enemies ahead!
หลุม1หลุม2มีคนเอ้าโหหลุม3ก็มีคน มีทุกหลุมเลยครับตรงนี้3หลุม บอกไปเลยว่าเพลินเลยทีเดียว โอเคนะครับตรงนั้นน่าจะมีคนอยู่นะ
What?
หลุม3เรามองไม่เห็นเลยอะเราเห็นแค่หลุม1กับหลุม2นะครับด้านบนเหมือนเขาจะมีการยิงกันอยู่นะ เฮ้ยนั่นไง เฮ้ยไม่โผล่ออกมาเลย ลุงพล ลุงพลเคาะเอาเคาะเอาเลยอะ ลุงพลนี่โหดเอาอีกแล้วครับลุงพลโอ้โห ฮอตฮิตติดตลาดจริงฮะคุณลุงพลเนี่ย ยังไม่หยุดเคาะอีกปงปังปงปัง โอเคฮะ ตรงนี้เอาไงดีครับ เอ้ยโหยเบอร์1ไปแล้ว คือรถดิครับน็อกได้แบบนี้ เบอร์3 เร็ว
Get in the car.
ๆลุงพลครับพาผมไปทัวร์หน่อย ไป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  โอ้โหเบอร์1ยิงเอายิงเอาเลยอะ โอเคฮะจอดตรงนี้เล่นได้อยู่นะครับ เราเล่นใต้เนินง่ายๆ โอเคผมว่ายังมีเหลืออยู่อุ้ย โหย
Enemies ahead!
กระสุนเฉี่ยวหัวน่าจะอยู่ไกลๆแน่นอน
Watch out!
เพื่อนอย่าขึ้นไปสูงนะเฮ้ยระเบิดครับ เฮ้ยโอ้ยเฉี่ยวหัวระเบิดเฉี่ยวหัว โอ้แบตก็จะหมดโอ้ไม่นะเฮ้ยเสียงเดินมาครับ โอเคตัวนี้ตายเลยนะครับ โอ้โหระเบิดเฉี่ยวหัวเสียวเลยเฮ้ยบนเนินครับ โอ้โหลุงพล แย่งยิงฮะ
Watch out!
น็อกอยู่นะ
Watch out!
เอาว่าเบอร์3เบอร์3เดินแล้วว่าต้องเดินตามเบอร์3นะครับ โอเคเขาไดเข้าไปแล้วนะเราต้องตามนะครับ ไม่ทันแน่นอนเลย โอเคครับได้น็อกนะ โอเคด้านบนเขานะเหมือนจะมียิงลงมาด้วยนะ โอเคอีก1นาทีนะครับเดี๋ยวเราจะต้องเข้าวงนะครับแล้ววงอยู่ด้านหน้าเราด้วยนะเดี๋ยวเราตัดรถเขาก่อนเลยดีกว่านะครับ รถไม่มีเล่นลำบากนะเพื่อนๆจำเอาไว้นะครับ แตกเรียบร้อยแล้ว โอเคเหลืออีก30วินะครับเดี๋ยวเราจะต้องเข้าวงกันแล้วนะเพื่อนๆอย่าลืมนะรถมีความจำเป็นมากเลยนะ ครับ
Search for vehicles.
ช่วงนี้มีที่ตัดยางล้อด้วยนะ
Watch out!
โอ้โหบอกเลยนะว่าสำคัญจริงๆนะสำหรับรถนะ
Get in the car. Get in the car.
โอเคไปดีกว่าครับ ด้านซ้ายบนนะน่าจะมีคนนะตรงที่ผมยิงรถแตกไปอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นบนเนินดีกว่านะครับ เนินข้างบนนี่แบบโคตรก๊อตสุดๆอ่ะ โอเคตรงนี้น่าจะเล่นได้เดี๋ยวรอรับตีหลังก่อน เฮ้ย มีคนยิงมาครับ เฮ้ยหุย หัวเกือบแตก นั่นไงแอบอยู่หลังหกเหลี่ยมนะ โอเคเดี๋ยวเรา set smoke เอ้ยโห ลุงพล ลุงพลขึ้นรถดิไปดิไปดิโหลุงพลขับรถ ไวมากเลยนะลุงพลพอโดนยิงแล้วขึ้นรถเลยอ่ะ โอ้โหล้อแตกอีกครับ เดี๋ยวตรงนี้เราเก็บรถให้ดีๆก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย หน้าต้นไม้ครับ ตัวหนึ่งฮะ นี่เห็นอะไรดำๆยิงซะเลย โอเคนะครับด้านหน้านะ ก็จะมีตรงหกเหลี่ยมนะครับที่เราเห็น แถวบ้านนะมีสโมกขึ้นด้วยนะ โอเควิ่งขึ้นซ้ายนะผมว่าเขาจะต้องเข้าบ้านแน่นอนอ่ะ โอเคบ้านนั้นเล่นไม่ได้แล้วมันต้องขึ้นเข้ามาเล่นตรงบ้านซ้ายนะครับรอดูจังหวะดีๆนะครับ
Marked a location.
รถออกมาแล้วนะผมว่าเขาน่าจะไปชาร์จแน่นอน
Marked a location.
อ้าวอย่างนี้รอแจมดีครับ โอเคมีนะครับอยู่ในบ้านนะผมว่าเขายิงกันแน่นอนเดี๋ยวเรารอแจมดีกว่า เจ็บหนักเจ็บหนัก เอาอีกแล้วครับลุงพลเฮ้ยด้านหน้าครับ โอเคมีหกเหลี่ยมตัวหนึ่งนะ
Watch out!
หกเหลี่ยมไม่ไปไหนเลยโหบ้านยิงกันละรัวเลย อยากไปแจมบ้านมั่งอ่ะแต่ติด ตรงหกเหลี่ยมว่ะ
Enemies ahead!
โอเคครับน็อกไปอีกหนึ่งครับเฮ้ยด้านหน้าครับ โอ้ยลุงพลเอาอีกแล้วอ่ะ ไม่เขตคนนี้ไม่เขต ชอบโผล่หัวออกมาให้ยิงโอเคครับเหลือ2ตี้นะ2ตี้
Watch out!
จะมีอยู่ในบ้านตีหนึ่งนะครับแล้วก็หกเหลี่ยมนะครับ โอเคครับตายเลยนะตีนี้เหลือ2ตัวเอ้า เฮ้ย เหลือ2ตัวเองเหรอ ยิงใครไม่ได้ขึ้นคิวเลยนะโดนแต่ damage โอเคโอเคนะครับอยู่ในบ้านกับหกเหลี่ยมนะ โอ้โหลุงพลเอาอีกแล้วลุงพล เฮ้ยหกเหลี่ยมวิ่งลงด้านล่างแล้วนะ
Marked a location.
โอเคเหลือด้านล่างกับทางด้านบ้านนะเขาน่าจะเป็นตี้เดียวกันนะครับตรงนี้ วงหน้าเขาจะต้องออกนะครับเดี๋ยวเราลงไปเล่นเนินต่ำดีไหม ผมว่าก็น่าจะโอเคนะถ้าเนินต่ำแล้วมีต้นไม้เล่นอ่ะ เฮ้ยโอ้ย ถ้างั้นเรา set smoke เลยดีกว่านะครับเหมือนจะโดนเคาะมาจากทางด้านขวานะ เปิดพื้นที่ให้เราสามารถมีมุมเล่นนะครับเปิด smoke แบบนี้
Watch out!
โอเคเขาเปิด smoke เหมือนจะรอเข้าวงแล้วนะ เฮ้ยโอ้โห ด้านล่างน็อกไป แล้วนะเอ้ยที่บ้านน็อกไปนะ
Enemies ahead!
เหลือข้างล่างตัวเดียวนะครับเอาไงดี
Marked a location.
ไดเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังดูแล้วยังไม่จุใจนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปที่ช่องของผมนะ Rubie All in One นะครับ แล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ให้ช่อง Rubie All in One เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ